ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับเนาะวันอาทิตย์ที่3ธันวาคม 2566เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มได้ยินข่าวว่าเปลี่ยน ย้ายมื้อบ่พี่น้อง คือว่าวันที่4เป็นวัน สำคัญของ เพิ่นว่าซั่นพ่อแต้มก็ได้ยินแต่ FC เว้าให้ฟังเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็บ่รู้ปานใด ว่าไปออกวันที่5แม่นบ่ครับวันอังคารที่5ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เลข วันศุกร์ที่1เนาะครับเนาะธันวาคม66ลาวพัฒนาออก592 499ครับเลขล่างก็ออก24เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดก่อนก็ออก88วันนี้มาออก99นะครับ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับงวดที่ผ่านมาก็ บนวิ่งรูด6กับ7ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าล่างวิ่งรูด8กับ9ครับเก้าก็มาบนเนาะพี่น้องเนาะ92 93 94ออก99ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ สิเป็นวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนเนาะครับเนาะบน บนวิ่งรูด 4 กับ 5 ครับ ครับจับคู่ 40 41 50 51นะครับ ตัวกันนะครับเด้อ ครับตัวกัน6061นะครับ ครับ ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด8กับ9ครับ 84 85 94 95นะครับ ตัวกันนะครับเด้อ74 75ครับเป็นตัวกัน ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เราจะเตรียมไว้เบิ่งเนาะครับเนาะอาจารย์ส่งมาให้ นี่ครับลาวพัฒนา 5/12/66 นะครับเนาะบนรูด4กับ5นะครับ40 41 50 51กัน60 61ครับ ส่วนล่าง8กับ9นะครับ จับคู่84 85 94 95ตัวกัน74 75นะครับคนริมทางนะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในไลน์นะครับเด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้อีกเนาะครับเนาะมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับ เอา40 41 50 51บนกัน60 61นะครับ ส่วนล่าง8กับ9 84 85 94 95กัน74 75นะครับ เอาขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้อาจารย์ใน FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาจะลืมนะครับเด้อเข้ามาแล้วกันเบิ่ง ลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม